สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศของ อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนนะครับ อีสานเขียวเที่ยวห้วยลำพอกที่ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เรามาส่งพระอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า ที่ ห้วยลำพอกจังหวัดสุรินทร์ หรือว่าจะตื่นมารับอรุณวันใหม่เช้าวันใหม่ที่ห้วยลำพอก จังหวัดสุรินทร์ก็ได้นะครับ โอ้โห
ไปได้หนึ่งเป็นฝ่ายน้ำล้น
นี่ฝายน้ำล้นนะครับนี่แหละ
เป็นฝาย ที่เคยผ่าน
โอ้โห
แล้วมาจอดตรงนี้จอดนี่
นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ คลายกังวลคลายเหงา โอ้โหโอ้โห ปาด สวยงามมากๆเลยครับ หลายคนไม่ได้มีโอกาสได้เห็น บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ครับ หลายคน ก็อยู่กับธรรมชาติแต่ว่าวันนี้อยากส่ง ความคิดถึงอยากส่งความคิดฮอดผ่านความเป็นธรรมชาติที่จังหวัดสุรินทร์ให้ทุกคนได้ สัมผัส แล้วก็รับชมกันนะครับ ได้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคิดฮอดอย่าลืมคิดถึง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นจังหวัดที่ทาง อีสานใต้ อะไรนะอย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับ สับพอดีตะไคร้หมดไปอ่ะช่วงนี้ สาวๆเอาไปปลูกหมดแล้วฝนตกชุกเกิน สวยมากครับบรรยากาศ ยามแลง ห้วยลำพอกครับ